สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ เราก็กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันแล้วนะคะ ระยะเวลานั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เรามาเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นการวางแผนชีวิตนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเองในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวใหญ่หลายๆดวง ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ดาวพระราหูที่ยังไม่ได้ทำการย้าย ดาวใหญ่ที่สมัยพูดถึงกล่าวถึงนั้นก็ประกอบไปด้วยดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ดาวมฤตยูและดาวพระราหูนั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์และดาวมฤตยูได้ทำการโคจรยกย้ายตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ส่วนดาวพระพฤหัสบดีก็ได้ทำการโคจรยกย้ายในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตา ได้โคจรมาทับชาวลัคนาราศีกุม คือมาทับลัคนาราศีเกิดนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาดาวพระเสาร์มาทับเนื้อทับตัวแบบนี้จะเป็นช่วงที่ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ จะเป็นช่วงที่งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาหาคุณ เข้ามาสู่ตัวคุณ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ไม่เคยเหนื่อยกับงาน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสองปีกว่าที่คุณจะหนักในเรื่องของการงาน มีเรื่องต้องเครียด มีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหา มีเรื่องที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ชาวลัคนาราศีกุมจะมีภารกิจมีหน้าที่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น บางคนนะคะก็อาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หรือบางคนทำงานไปด้วยแล้วต้องกลับมาเลี้ยงลูกด้วย บางคนไม่เคยเป็นคุณแม่ไม่เคยเป็นคุณพ่อก็ได้เป็น คือภาระหรือว่าความรับผิดชอบมันมากขึ้น คุณจะนึกถึงความมั่นคง คุณจะนึกถึงสิ่งที่จะเป็นอนาคตของคุณมากขึ้น ดาวพระเสาร์ที่มาทับเนื้อทับตัวในครั้งนี้จะเป็นตัวแทนในเรื่องของภารกิจ จะเป็นตัวแทนในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ แต่ก่อนที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ความมั่นคงมานั้น มันจะแลกด้วยความเหนื่อยยากลำบาก มันจะต้องทุ่มเท แรงกายและแรงใจนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณได้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้สมัยก็มองว่าการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมี บางช่วงบางตอนที่พบเจอกับอุปสรรคพบเจอกับปัญหาบ้าง ถ้าชาวกุมใช้สติถ้าชาวกุมใช้ปัญญาใช้เหตุใช้ผลก็จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเกี่ยวข้องกับการทำงานไปได้ เพราะในขณะนี้ดาวพระอังคารเองก็โคจรเป็นนิจนะคะ แต่เดี๋ยวพระอังคารก็จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกุมก็จะสามารถกอบกู้ในเรื่องของการงานได้ อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่ติดขัดคุณจะหาทางออก คุณจะหาทางแก้ได้ดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ โคจรอยู่ในโคจรอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าดวงชะตา โคจรมาอยู่ที่ราศีเมษแบบนี้นะคะ และได้ตำแหน่งที่ดี ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ชาวลัคนาราศีกุมคะ แม้ว่าดาวพระพฤหัสจะเป็นราชาโชค แต่ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินนะ เพราะดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง คนรอบข้าง การติดต่อ การเจรจาการประชาสัมพันธ์ การซื้อมาขายไปตรงนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เพื่อนฝูงมาเล่าปัญหามาเล่าความทุกข์เรื่องการเงิน หรือมาขอหยิบยืมเงินจากคุณ โดยที่คุณเองก็ลำบากใจที่ปฏิเอ่อที่จะปฏิเสธ แบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ อันนี้คือในแง่ลบนะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะเจอกับคนที่ไว้ใจไม่ได้ เจอกับคนหลอกลวง เจอกับมิจฉาชีพประมาณนี้ค่ะ ส่วนในแง่มุมที่ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากออนไลน์สื่อโซเชียลค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจซื้อมาขายไป ได้เงินจากการเดินทาง ได้เงินจากการพบปะกันเข้าสังคม ชาวลัคนาราศีกุมจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนสหัชชะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี และในขณะนี้ดาวพระพฤหัสที่โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาเป็นราชาโชคนั้นก็ได้สถิตอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนสหัชชะ อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวใหญ่ ดาวพระราหูเองก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่ เมื่อดาวใหญ่สองดวงโคจรอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะคุณลองนึกภาพตามดูนะ คือดาวแต่ละดวงก็ดาวแต่ละดวงเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะแสดงอำนาจหรือพลังออกมาอย่างเต็มที่นะคะ ดาวแต่ละดวงก็จะมีความเกรงอกเกรงใจกัน ดาวพระพฤหัสก็ไม่ได้เกื้อกูลเต็มที่เพราะว่าเกรงใจดาวพระราหู ดาวพระราหูก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่เพราะว่ามีดาวพระพฤหัสคอยค้ำอยู่เนี่ยค่ะเป็นลักษณะนี้ แต่พอวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมจะทำการโคจรยกย้ายออกไปอยู่ที่ราศีมีนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนสหัชชะเพียงดวงเดียว และดาวพระพฤหัสก็จะสามารถที่จะแสดงกำลัง แสดงฤทธิ์แสดงเดชได้เต็มที่ของดาวพระพฤหัสเลย อิทธิพลในเรื่องของการเงินการทอง อิทธิพลในเรื่องของลาภผลเกียรติยศต่างๆ ก็จะส่งตรงมายังชาวลัคนาราศีกุมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระราหูนะคะ ได้ทำการโคจรไปอยู่ที่เรือนกระดุมพระของดวงชะตาไปอยู่ในเรือนการเงินนั่นเองนะคะ หลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปก็จะเป็นจังหวะที่ดีมาก ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้มากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะคล่องตัวทางด้านการเงินมากขึ้น เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน และมันก็ไม่ได้ส่งผลดีอย่างเดียวค่ะ เมื่อดาวพระราหูไปอยู่ในเรือนการเงินเขากล่าวเอาไว้ว่าราหูล้วงทรัพย์นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดรายจ่ายเยอะ รายจ่ายจุกจิก อาจจะเป็นช่วงที่คุณเก็บเงินไม่อยู่ คือมันเป็นไปได้ทั้งสองแนวทางนะ ชาวลัคนาราศีกุมหาเงินได้ไหม หาเงินได้มากค่ะ หาเงินได้เยอะค่ะ และใช้เงินเยอะไหม เยอะมากเช่นกันค่ะ บางคนเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคดโกง ถูกหลอกลวง เพราะดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ ดาวพระราหูมาค้นทรัพย์ มาล้วงทรัพย์นั่นเองนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ก็ได้มีการกล่าวเอาไว้แบบนี้ว่าดาวพระราหูเมื่อไปอยู่ที่เรือนการเงิน จะส่งผลทำให้รายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ดาวมฤตยูค่ะ โคจรเข้าเรือนพันธุ และเล็งไปที่เรือนกัมมะของดวงชะตา ตรงนี้ก็ชัดเจนว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับรูปแบบของการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รีโนเวทบ้านซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ บางคนซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ บางคนขายบ้านหลังเก่า ซื้อที่ใหม่ บางคนขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่ คือจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ เกี่ยวข้องกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานด้วย อาจจะต้องระมัดระวังการทะเลาะหรือปัญหาคดีความที่มาจากญาติพี่น้องหรือคนที่คุณสนิทด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมไม่ควรจะไว้ใจใครมากจนเกินไป จะทำอะไรธุรกรรมสำคัญสำคัญอย่างเช่นการเงินก็ต้องจัดการด้วยตัวเองนั่นเองนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องพยายามประคับประคองหน่อยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะไม่ไว้ใจกันในเรื่องของคนรักคนมีคู่หรืออาจจะทะเลาะกันนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ด้วยต้องดูให้ดีนะคะทำไมถึงได้กล่าวไว้เช่นนี้เพราะดาวพระอังคารก็ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ก็ทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูส่งผลทำให้เกิดการแตกหักหรือว่าส่งผลทำให้เกิดในเรื่องของ สงครามคดีความต่างๆก็ได้นั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ